ความคืบหน้าล่าสุดพระอาจารย์พลออกมาพูดดังนี้ครับ กล้าออกมาขอโทษสังคมไหมในสิ่งที่ตัวเองทำไป ยูทูบเบอร์ที่ออกมาพูดเยอะๆพระอาจารย์หายไปเป็นเดือน2เดือนออกมาครั้งนั้น กะว่าจะไม่ออกมาพูดแล้ว คราวนี้น่ะในเมื่ออยากให้ออกมาพูดก็จะพูด อย่างน้อยๆพระอาจารย์มีดวงธรรม สิ่งหนึ่งที่พระอาจารย์เคยถามว่าใครทำน้องได้คำตอบว่าผีเฮี้ยนผ้าป่า ผีเหล้าผ้ากิน อย่างน้อยๆคนที่ทำน้องเป็นคนที่ติดเหล้า คนที่สมเรเทเมา แล้วคราวนี้น่ะก็ได้คำตอบจากดวงธรรมมาอีกว่าใครที่เป็นคนทำน้องให้ดูพฤติกรรมให้ดูที่พฤติกรรมต่างๆที่กำลังจะแสดงออกมาให้สังคมเห็นไปเรื่อยๆเอาง่ายๆคือว่าคนที่ทำน้องมักจะอวดฉลาดให้เราคิดเอาเองพระอาจารย์ไม่ได้บอกว่าใครคนที่อำพรางศพเคลื่อนศพซ่อนศพพยายามที่จะเก็บหลักฐานอย่างแนบเนียนคนบ้านๆธรรมดาจะไปทำแบบนั้นไม่ได้ คนที่ทำน่ะจะต้องเป็นคนที่ฉลาดแบบแกมโกง เนียนมากตบตาชาวโลกได้ทั้งหมด เนียนจนมีคนชื่นชมยินดีชอบใจเยอะแยะมากมายพระอาจารย์ติดตามคดีนี้มาตั้งแต่ 14 กรกฎาคม 2563 พระอาจารย์บอกตั้งแต่เริ่มต้นว่าพระอาจารย์เป็นโจรเพื่อไปจับโจร อยากจะรู้ไงเพราะว่าสังคมวุ่นวายไม่รู้จักกันแต่ก็ต้องมาทะเลาะกันโดยที่คนทำน่ะมันยิ้มสบายรื่นเริงบันเทิงใจแต่สังคมโยงไปมั่วจนทำให้พระอาจารย์เข้าไปจุดนั้น เราเห็นว่ามีกลุ่มไลน์ตั้งกลุ่มกัน แล้วกลุ่มไหนที่เด่น ในเมื่อเราน่ะเข้าไปทีแรกอยากไปช่วยอยากจะรู้ด้วยตัวเอง ถ้าเรารู้ว่าใครฉลาดใครที่กำลังอวดฉลาดคนนั้นแหละ 80-90% ที่มันคือคนทำ คดีน้องชมพู่หมอลักษณ์ฟันธงเคยผ่าดวงชะตาลุงพลไว้ดังนี้ เจอราหูเข้าเรือนพระศุกร์ส่งผลดวงมัวหมอง จากรายการโหนกระแส 10 กันยายนหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ได้สัมภาษณ์หมอลักษณ์ไว้ดังนี้ ราหูคืออะไร หมอลักษณ์ตอบว่าในมุมดาราศาสตร์ว่ากันในเรื่องของจุดคลาดเคลื่อนหรือจุดดำราหูในมุมของโหราศาสตร์ก็เป็นเทพพระเคราะห์หรือเป็นหนึ่งในเทวดานพเคราะห์ เป็นหนึ่งในเทวดาที่เป็นตัวแทนของใครราหูเป็นเงาก็บันเทิงดาราเงาก็ผับเทคบ่อนบาร์ราตรีราหู ในความหมายของโหราศาสตร์ราหูคือเงา คือมายาไม่ใช่ ดาวดวงหนึ่งเหมือน The Sun The Moon ราหูคือเงา เงาของความเป็นโลภะโมหะ เงาของโลกอันประกอบด้วยดารา นักแสดง มายา ดูดวงมา 30 ปี ดาราคนไหน ดาวราหูไม่เด่น ดังไม่ได้ นักการเมืองดาวราหูต้องเด่น มหาเศรษฐีต้องเด่น ต้องเด่นในพื้นดวงชะตาเดิม คำถามถัดมา ราหูย้ายครั้งนี้ ราศีไหนส่งผลมากที่สุด หมอลักษณ์ตอบว่า พฤษภ กับพิจิก ตั้งแต่ 10 กันยายน ตี 2:51 นาทีคือเมื่อคืนนี้ ราหูโยกย้ายจากมิถุนไปราศีพฤษภ แปลว่าราหูทับ ราศีพฤษภ และบรรดาหมอดูทั่วๆไป ที่มีความรู้ความเข้าใจ ราหูโคจรทับราศีใคร เช่นที่ผ่านมาทับราศีมิถุน 2 ปีครึ่ง ก่อนหน้าโน้นทับราศีพฤษภ ราหูทับราศีใคร ถ้าตามทฤษฎีทางโหราศาสตร์ โดยจังหวะ มักป่วย ตาย เจ็บ ย้ายบ้าน ซ่อมบ้าน ซ่อมรถ ด้วยจังหวะสถิติมักเป็นแบบนี้ เมื่อราหูโคจรทับราศีใด ดูแล้วไม่ค่อยดี แต่ต้องถามบรรดาผู้ที่เกิด ราศีมิถุนกับธนูว่าเวลาครึ่งนับตั้งแต่ 22 กุมภาพันธ์ 2562 จนถึงวันที่ 10 กันยายน ดวงชะตามันย่ำแย่ไหม แต่โดยสถิติน่ะส่วนใหญ่ย่ำแย่ จากนั้นหนุ่มกรรชัยถามถึงดวงในวันที่ 17 สิงหาคม ซึ่งเป็นวันเกิดและราศีลุงพล หมอลักษณ์ตอบว่าเวลาถามน่ะถ้าดูดวงเป็นมหาชนได้ แต่ถ้าพอเจาะจงบุคคล มันไม่ได้มีแค่วันที่ มันต้องคำนวณ แต่ถ้าดูแบบรวมๆ ถ้าอยากรู้เรื่องของชาวบ้านเหรอ ราหูเข้าสู่เรือน สุภะที่เป็นดาวมัวหมอง จะมีเรื่องให้ไม่สบายใจ จากนี้ไปยาวๆ ไม่สามารถหยุด สภาวะที่เกิดจาก สภาพที่ไม่คุ้น ในความเป็นตัวเอง คดีน้องชมพู่ อัจฉริยะลั่น เห็นลุงพลครั้งแรกรู้เลยว่าเป็นคนร้าย จากทางรายการโหนกระแส โดยคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้ไปออกรายการ ซึ่งมีคุณหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกร ในคำถามที่น่าสนใจมีดังนี้ แล้วซีรีส์บ้านกกอกว่ายังไง อัจฉริยะตอบว่า เมื่อเช้าเราใช้ยุทธการฟ้าสาง เด็ดปีกวังพญานาค เรื่องนี้น่ะ จริงๆเป้าหมายเราต้องทำกันตั้งแต่เดือนที่ผมบอก คือเดือนกุมภาพันธ์ ทำไว้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ คำถามถัดมาจะบอกว่าเขาจะจับลุงพลตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วเหรอ แล้วทำไมไม่จับ อัจฉริยะตอบว่ามันจับไม่ได้ เขากำลังตรวจเส้นผมอยู่ เส้นผม3เส้น คำถามถัดมา มันมีอะไรที่กล่าวหาเขาได้ว่าเขาเป็นคนทำเหรอ อัจฉริยะตอบว่า เปิดคลิปแรกเลย วันที่เจอศพ เป็นคลิปที่เรามองครั้งแรกเรารู้เลย ว่าคนนี้น่ะคือผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัย เพราะร้องไห้อย่างกับควายถูกเชือด แต่ไม่มีน้ำตาสักแอะ แล้วรู้ได้ไงว่าเด็กอดข้าว แล้วรู้ได้ไงว่าเด็กขึ้นเขา คำถามถัดมาประเด็นสำคัญตรงจุดที่เขาบอกว่า หลานไปอยู่ข้างบน มีคนเอาไปปล่อยให้อดข้าวตาย บอกไว้ว่า ให้ดักเลย ผู้ร้ายน่าจะไหวตัวทัน บอกว่ามีคนลักพามา มีคนหายจากหมู่บ้านคนหนึ่ง อายุ 30 กว่าๆเขาคาดว่าเขาน่าจะหมดอาหารให้กินแล้ว ทำให้หลานเขาตาย เขาร้องไห้ไม่มีน้ำตา และยังไงต่อ อัจฉริยะตอบว่า เรื่องร้องไห้น่ะ ร้องไห้เหมือนควายถูกเชือด แต่ไม่มีน้ำตา สิ่งที่เราสงสัยส่งคนไปฝังตัวเป็นยูทูบเบอร์ หลังจากดูคลิปนี้ เรามั่นใจว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยมากที่สุด เพราะน้องชมพู่น่ะ ไม่มีใครรู้จักมาก่อน แล้วเป็นเด็กที่หมู่บ้านนี้ ไม่มีใครรู้จัก แล้วไม่มีใครรู้จักภูเหล็กไฟ ในประเทศไทย ถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่กกอกน่ะ เขาไม่รู้จัก แล้วชมพู่มีนิสัยแปลกอย่างหนึ่ง ถ้าไม่ใช่คนสนิทจริงน่ะ จะไม่ให้อุ้มเลย ภาพคลิปวิดีโอเมื่อกี้ เราเห็นตั้งแต่วันแรกที่ช่อง3เอามาออก เราน่ะก็จับตามองอยู่แล้ว และคิดว่ามันน่าจะผิดปกติ เริ่มทำการสืบสวนทางลับ โดยส่งสายลับเข้าไปร่วมกับทีมงานของตำรวจ ก็ดูมาโดยตลอด มันมีเรื่องที่เขาอ้างว่ามีคนโทรไปบอกเขาว่าหลานหาย ทั้งๆที่บ้านมีโทรศัพท์อยู่เครื่องเดียว แล้วบอกโทรศัพท์ไปหาเขา และโทรศัพท์มี2ซิม โทรศัพท์อยู่ที่เมีย แล้วเขาเอามือถือที่ไหนมารับ คดีน้องชมพู่ พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดช ฉายาสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาล วิเคราะห์คลิปเสียงที่มีการแชร์ในโลกออนไลน์ว่า ประเด็นที่ผู้ใหญ่บ้านกกอก ออกมาบอกว่าพูดโกหก คงเป็นเพราะกลัวว่าจะถูกฟ้องร้องดำเนินคดี ฟ้องหมิ่นประมาท เพราะกลัวถูกเรียกให้เป็นพยาน ถ้าจะหลอกก็คงไม่พูดแบบนี้ หรือหากเป็นคนที่รำคาญก็ต้องพูดตัดบทว่าอย่าโทรมาอีก แล้วตัดสายไปจะดีกว่า แต่นี่น่ะคือการพูดเป็นเรื่องเป็นราว การเข้าเครื่องจับเท็จ มีผลเรื่องของจิตวิทยามาก มีผลต่อจิตวิทยาผู้ต้องสงสัยหรือตัวคนร้ายทำให้ตำรวจรู้ว่าใครพูดจริงหรือพูดโกหก มีผลทางด้านแนวทางการสืบสวนสอบสวนของตำรวจมาก เพราะมีตัวเลือกแค่ 1-2 คน เราจะรู้เลยว่าใครพูดจริงหรือพูดเท็จ หากตำรวจรู้ว่าใครพูดจริงหรือพูดเท็จ หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่เชื่อถือได้ส่วนหนึ่งในคดีใหญ่ๆส่วนใหญ่จะทำกัน ถ้าไม่มีประจักษ์พยานไม่มีพยานแวดล้อม ผู้เสียหายไม่มีผล DNA ก็จะนำผู้ต้องสงสัยทุกคนเข้าเครื่องจับเท็จ สารวัตรแรมโบ้บอกอีกว่าเครื่องจับเท็จเป็นทางเลือกสุดท้ายของตำรวจส่วนใหญ่ใช้ในการทำคดีลักทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงเครื่องจับเท็จมีความแม่นยำมากถึง 90%